สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ มากลับมากันอีกแล้วครับกับ KUBOTA X ยี่สิบ วันนี้เรามี KUBOTA X ยี่สิบ มานำเสนอ เป็นรถโรงสีเช่นเคยครับมีสองคันวันนี้คันที่สองเขาขายออกมาให้เราละ อ่าเครื่องยนต์สี่สูบเช่นเดียวกัน เหมือนคันนั้นเลย เครื่องยนต์สี่สูบขับเคลื่อนสี่ล้ออ่ะเป็นยังไงไปชมกันครับ อ่ะครับผม KUBOTA X ยี่สิบ คันนี้เป็นรถเก่าบ้านใช้น้อยเหมือนกันครับ รถใช้ในโรงสี รุ่นนี้เขามีหลายคัน เขาปล่อยออกมาให้เรารอบที่แล้วคันหนึ่งอันนี้อีกคันหนึ่งฮะ นี่ฮะเริ่มจากด้านหน้าเลยด้านหน้าไฟหน้าไม่มีมา เราจัดการ ใส่ไฟหน้าให้ใหม่ นี่ฮะ สีเดิมๆนะคันนี้ สีเดิมๆด้วยเงาเงาช่ำๆยางหน้าเป็นยางนอกครับ บิดโตน หกขอบสิบสี่ นี่ฮะเครื่องยนต์สี่สูบนะคันนี้เดี๋ยวเปิดให้เครื่องให้ดู ยางหลังนี่ ยางแปดจุดสามอะยางใหม่ แปดจุดสามขอบยี่สิบสอง หางเป็นระบบหางธรรมดานี่นี่ให้ดูเนี่ยฮะ ดู พี ดี โอ ฮะ สวยๆ ไม่มีรอยใช้งาน นี่แขนนี่ นะ สวยมากๆนี่ยิ่งดูรูสลักนะ โอ้โห ใช้น้อยจริงๆ เป็นรถลากคลาดเฉยๆลากคลาดเกียร์ใน โรงสี สภาพสวยแน่นอน เนี่ยฮะ ดูดูสีดูความงามความงามของสีความงามความฉ่ำของสี เดิมๆนี่ครับ อีกเช่นเคยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ สายน้ำมันเราไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ให้ อ่ะนี่เป็นสายอะไรสายสายอากาศเฉยๆเดี๋ยวเปลี่ยนให้ หม้อแบตผมใส่หม้อแบตใหม่ให้เลยนะ หม้อแบตใหม่ไฟหน้าใหม่ใบพัดลมใหม่ เบาะใหม่ ครับให้อย่างนี้เลยรถตัวสั้นๆ รู้สึกว่าความกว้างของล้อนี่จะร้อยสิบห้าฮะ ร้อยสิบห้าเท่านั้น เนี่ยสวยไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดู ปิดอันนี้ลง ปิดอันนี้เออจะปิดยังไงครับถ่ายเดี๋ยวถ่ายอะไรมาให้ดูกัน อ่ะเดี๋ยวลอง แบตเตอรี่ใหม่ฮะ ไฟหน้าติดปะ ไฟหน้าติดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูอ่ะสตาร์ทเลย ให้ดูน้ำก่อนเลยอ่ะ เร่งดิ เครื่องยนต์สี่สูบน้ำวนปกติ อ่ะพอพอ เครื่องดีฮะแทบไม่มีไอระบายร้อนๆอาจจะมีบ้างร้อนๆมีบ้างแต่ไม่เยอะไม่เยอะแน่นอน รถใช้มาไม่หนัก อ่ะเดี๋ยวลอง อ่ะ เดี๋ยวลองวิ่งให้ดู ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองวิ่งให้ดูเดี๋ยวขากลับมา อ่ะเดี๋ยวรอรถกลับมาก่อน อ่ะรถกลับมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยว เบรกสักไกลเลย อ่ะถอยหลังมาถอยหลังมา เสียงเกียร์เสียงท้ายนิ่มครับไม่หอนไม่ดัง อย่ามา ไปเดี๋ยวพาไปลองโฟ ไปผมพาไปลองโฟนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู พีดีโอใส่เกียร์ว่างยัง อ่ะเดี๋ยวลอง พี ดี โอให้ดูหน่อย นี่ พี ดี โอฝั่งนี้ พี ดี โอสาม speed ลองเลย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ พี ดี โอทั้งหมดสาม speed นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดู อ่านั่นแหละ ปลดโฟยัง ใส่โฟยัง อ่าลอง ปลดเลยปลดเลย ลองปลดกัน อ่าลองปลดโฟนะฮะ อ่าพอพอ พอละ ถอยมาเลย อ่าถอยไม่ขึ้นนะต้องใส่โฟด้วย คนละเรื่องกันเลย อันนี้ครับ วางหาง ยก วางหาง ยก โอเค ใช้งานปกติครับ สนใจโทรมาฮะศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สามครับนูรถไถมือสองฮะแสนห้าพันบาทครับหนึ่งแสนห้าพันบาทคันนี้ อ่าสำหรับผมนูรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ